สวัสดีค่ะ ทุกท่าน ยินดีต้อนรับกลับมาสู่ซีรีส์สุขภาพ การรู้สารสนเทศด้านสุขภาพเพื่อป้องกันโรคเรื้อรังของผู้ทำงานวัยปลาย คลิปที่แล้วเราได้พูดถึงข้อมูลเบื้องต้นเกี่ยวกับโรคความดันโลหิตสูงกันนะคะ คลิปนี้เราจะมาพูดถึงพฤติกรรมเสี่ยงการเกิดโรคความดันโลหิตสูงของคนวัยทำงานกันค่ะ ซึ่งโรคความดันโลหิตสูงเป็นโรคที่พบได้บ่อยในคนวัยทำงาน เรามาดูกันค่ะว่าพฤติกรรมใดบ้างที่มีความเสี่ยงก่อเกิดโรคได้อย่างไร รวมถึงมาการแนะนำพฤติกรรมที่ควรระวังและควรหลีกเลี่ยงของโรคดังกล่าว มีอะไรกันบ้างค่ะ พฤติกรรมที่มีความเสี่ยงในการเป็นโรคความดันโลหิตสูง ได้แก่ หนึ่ง การที่มีน้ำหนักมาก รูปร่างอ้วน การทานอาหารที่มีคอเลสเตอรอลสูง เช่น เค้กเบเกอรี่ เนื้อสัตว์ติดมัน ชีส อาหารสำเร็จรูป เมื่อรับประทานอาหารประเภทนี้เข้าไปปริมาณมาก เป็นเวลานาน อาจส่งผลให้เกิดภาวะไขมันในเลือดสูง สอง การกินเค็มเป็นนิสัย เมื่อร่างกายได้รับเกลือ หรืออาหารที่รสเค็มจัด จะเกิดการดูดน้ำกลับเข้าสู่กระแสเลือดมากขึ้น หากร่างกายได้รับเกลือในปริมาณมากเกินไป จะมีส่วนทำให้เกิดโรคความดันโลหิตสูงขึ้นได้ สาม การไม่ออกกำลังกาย หากไม่มีการออกกำลังกายจะทำให้เกิดโรคอ้วนและโรคเบาหวานได้ ถ้าเผชิญกับทั้งสองโรคนี้ก็จะทำให้เกิดโรคความดันโลหิตสูงได้เช่นกัน สี่ การมีภาวะเครียดมากเกินไป ซึ่งความเครียดมีส่วนเร่งให้เกิดความดันโลหิตพุ่งสูงขึ้น หากรู้ว่าตัวเองมีภาวะความเครียดเรื้อรัง ควรเรียนรู้การปล่อยวางและออกไปเที่ยวพักผ่อน เพื่อให้ร่างกายได้ผ่อนคลาย และ ห้า การสูบบุหรี่ ซึ่งหากสูบบุหรี่มาก นิโคตินก็จะยิ่งเข้าสู่ร่างกายมาก จะส่งผลกระตุ้นให้ร่างกายผลิตฮอร์โมน ที่มีผลไปกระทบต่อความดันโลหิตสูง ทำให้เกิดการอักเสบ เกิดการตีบตันของหลอดเลือดต่างๆ และยังส่งผลต่อหลอดเลือดหัวใจด้วย การรู้จักและหลีกเลี่ยงพฤติกรรมเสี่ยงเหล่านี้ จะช่วยให้เราสามารถป้องกันและลดความเสี่ยงต่อโรคความดันโลหิตสูงได้ค่ะ เราควรเริ่มต้นจากการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการบริโภคอาหาร การออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ และการจัดการความเครียดอย่างเหมาะสม ในคลิปถัดไป เราจะมาพูดถึงวิธีการดูแลและป้องกันโรคความดันโลหิตสูงกันค่ะ อย่าพลาดติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ